จะเรียนได้หรอ เราจบ GED มา เราจะไม่มีประสบการณ์เหมือนเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเรียนมัธยมมานะอะไรแบบนี้ค่ะ
Hello, my name is Chompu. I am sixteen years old and I'm studying G E D, S A T, and I E L T S at House of Griffin.
ติดคณะ Travel and Service Business Entrepreneurship ที่ MUIC ค่ะ แล้วก็ Language for Careers ที่ เอส ดับเบิลยู ค่ะ ก็สัมภาษณ์อาจารย์ก็อาจจะดุนิดนึงแบบว่าคำถามอาจจะทำให้เราเครียดนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ เขาก็จะถามคำถามประมาณว่าทำไมถึงอยากเรียนที่นี่ อายุเท่านี้เราจะเรียนได้หรอ เราจบ GED มา เราจะไม่มีประสบการณ์เหมือนเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเรียนมัธยมมานะอะไรแบบนี้ค่ะมศว ก็จะถามเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่ามศว จะไม่ได้ถามเรื่องอายุค่ะ ก็จะถามว่าทำไมถึงอยากเรียนที่นี่ ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้ค่ะ แล้วก็อยากเป็นอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ
House of Griffin is such a good place to study, and teacher is very nice and kind. Also, and admin is also very kind. I recommend you guys to study here at House of Griffin.